อยากได้กำไรตั้งแต่ซื้อแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ
แนะ
ราคาต่ำกว่าตลาดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์กับบ้านเดี่ยว สอง ชั้นขนาด ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา กับ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และอีก สี่ ที่จอดรถ ในทำเล A บวกบวกในหมู่บ้านเพ็ญพร ซอยพุทธบูชา สี่สิบสี่ ทุ่งครุ อยู่ใกล้ทั้งมหาลัยบางมด โรงเรียนดรุณสิกขาลัยตลาดสดทุ่งครุ
ตลาด
เทสโก้โลตัส แม็กแวลูหน้าปากซอยพุทธบูชา
แถม
สี่สิบสี่ ยังมีปั๊มซัสโก้ ซึ่งมีร้านอาหารชื่อดังอยู่มากมายเลย อีกทั้งยังอยู่ใกล้ทางด่วนสุขสวัสดิ์วงแหวนอุตสาหกรรม และสถานีรถไฟฟ้าราชบูรณะสายสีม่วง และยังไม่หมดนะเพื่อนๆ อนาคตจะมีถนน แปด เลนตัดผ่านใกล้ๆอีกด้วย เพื่อไปออกพระรามสองและวงแหวนอุตสาหกรรม ราคาบ้านขึ้นอีกแน่นอน ทั้งหมดนี้ขายในราคาเพียง สี่จุดสี่ห้า ล้านบาทเท่านั้น บ้านเดี่ยวทรงโดมหลังนี้เป็น type ใหญ่ที่สุดและเป็น rare item มีเพียง สิบ กว่ายูนิตจากทั้งหมด ห้าร้อย กว่ายูนิตในหมู่บ้านเพ็ญพร แถมราคาประเมินหลัง renovate เสร็จได้สูงถึง ห้าจุดแปด ล้านบาท และราคาประเมินตามสภาพปัจจุบันได้สูงถึง สี่จุดเจ็ด ถึง ห้า ล้านบาท เพราะฉะนั้นซื้อวันนี้ได้กำไรตั้งแต่วันแรกแน่นอน โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน สนใจ inbox หรือติดต่อเบอร์นี้ได้เลยค่ะ